กล่องที่สี่ของวันนี้ This is the moment package ครับนี่กล่องที่สี่ของวันนี้สักครั้งแล้วว่ะเอาจริงไม่อยากขออะไรเยอะขอ แอล เอ็น อ่ะตอนนี้คือเราเปิดไม่ได้ แอล เอ็น เลยอ่ะเปิดอีก ไอ ดี ไหมเดี๋ยวเติมให้ได้ครับพี่จักรพันธ์ได้เลยครับไม่มีปัญหาอยากรู้เหมือนกันมันจะออกบ้างหรือเปล่าอยากรู้ว่าบางรายงานสวัสดีบางด้วยเนี่ยใครที่ดูอยู่ร้อยคนอ่ะขอคนละหนึ่งติดตามอ่ะมันจะ สองหมื่น subscribe แล้วอ่ะขอได้ไหมอีกแค่สิบคนสุดท้ายอ่ะเอาละเก้าสิบห้าก่อนอันนี้อ๋ออันนี้น่าจะเป็นการที่แบบว่าได้จากพวกแบบทำกิจกรรมเสริมมาด้วยอ่ะ คิดถึงแฟนพี่ปีกโอ้โหจะรั่วแล้ว
คิดถึงแฟนพี่ปิงโหจะรั่วแล้ว
ดีครับแพ็คใหม่ เปิดโอ้โหมาปุ๊บบอลลอตเตอรี่เลยเปิดไปตอนนี้กล่องที่สี่แล้วตอนนี้กล่องที่สี่แล้วก็ ถามว่าได้ไหมมันก็ พอประมาณนึงอะประมาณนึงอาจจะไม่ได้ดีมากประมาณนึงแล้วกันครับอ๋อตอนนี้ทำฟูตอนนี้ขาดแค่ตัวอ๋อตัวเดียวผมกดอีกรอบครั้งเดียวพอแล้ว ช่วยกันหน่อยเออไอ้เปรมช่วยกันพิมพ์ด้วยกระตุ้นกระตุ้นกดไลค์กดติดตามแต่จะสองหมื่น sub แล้วเนี่ยขอเห็นเป็นเลขแบบ ยี่สิบเค ได้ไหมวันนี้ ยี่สิบเค อ่ะ เอากองหลังเลยได้ได้ไอการทักมาทักมาตอนนี้พี่กำลังเก็บซีรีส์ ดับเบิลยู ซี สองสอง อยู่ไอการ คือตอนนี้กำลังสะสมเลยเนี่ย ผมแบบขอบคุณมากครับมากครับกองหน้ามาดริดตัวอะไรดีครับโรนัลโดครับเล่นได้แผ่นนี้เก่งคริสเตียโน่นะครับเก่งแบบเก่งเลยอ่ะ แล้วใครที่ดูอยู่ก็ขอร้องด้วยแล้วกันคนละไลค์คนละติดตามแล้วกัน มันจะสองหมื่นแล้วอะ เนี่ยตอนเนี้ย stream เนี้ยไม่ถึงหนึ่งร้อยไลค์ก็ดีใจแล้ว ไม่ขาดทุนแต่เจ๊งทางความรู้สึกเป็นปกติครับ เป็นปกติเลย คือถามว่ามัน มันเจ๊งไหมมันอาจจะไม่เจ๊งแต่ความรู้สึกเรามันคิดว่ามันเจ๊งไงใช่ไหมล่ะ เอ็ม ซี ครับโปรตุเกส โปรตุเกสปีกขวาอ๋อเบเรโตซิโอ้โหถ้าเป็นปีกซ้ายในคริสเตียโน่เลยนะเนี่ย ดีนะมันเป็นเป็นปีกขวาโอ้โหถ้ามาปีกซ้ายนี่คริสเตียโน่เลยนะครับเอาได้เรื่องอยู่ได้ลำใบนี้ก็ไม่แย่นะเนี่ย ไป ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย โอ้โห วี ที อาร์ อีกแล้ว ถ้าครบสองหมื่นคนดูพี่ปิงแจก ไอ ดี เลยครับโอ้ย วิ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 ว่าจะแจกเงินสักแสนหนึ่งเอาแค่ ไอ ดี เองเหรอโอ้น้องๆดีแล้วล่ะ เอฟ ซี ช่องพี่แบบว่าไม่หวังเยอะไม่ผิดหวังนี่ครับรออะไรอ่ะ ไป อีเวท โอ้ คือบางทีเปิดจนแบบรู้สึกท้ออ่ะ ซินิสเตล่าสปอร์ตไลท์ดีไหมครับซินิสเตล่าพี่เคยรีวิวแล้วนะอยู่ในไลฟ์ไหนไม่รู้เล่นดีนะ speed ต้นเร็วด้วยซินิสเตล่า ไอยูลีดอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ลีดละมั้ง เติมแป๊บได้ครับพี่จักรพันธ์ มาสเกลเบิร์กอ้าวไม่มีลั่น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 ออกมาเลยเนี่ยตอนเนี้ย ผมเอา ไอ ดี หก ไอ ดี มากดติดตามแล้วครับเอ้ยเฮ้ยจริงไหมเนี่ยคงขาดอีกไม่เยอะขอบคุณมากปริญญพัฒน์นะครับขอบคุณมากด้วยครับ เบลเยียมครับกองหน้า ลูกากูแพงนะนี่ กำลังจะบอกว่าลูกากูแพงคือถ้าลูกากูบวกแปดมานี่สองสามแสนล้านนะเนี่ย มันมาบวกเจ็ด จุ่มหน้าดิครับลูกากูอ่ะผมกลับมาเล่นฟีฟ่ามาพี่ปิงเลยขอบคุณมากครับ กลัวเปิดแล้วไฟส้มไม่มานี่แหละร้อนๆกับแพ็คอันนี้แพ็คที่สี่แล้วไอ้ต้อยยังไม่มาเลยเนี่ยตอนเนี้ยลากากะกูจะรั่วเลย <laughs> ตั้งแต่พี่ไปภาควันนั้นแล้วเอาละครับมาที่พี่ตู้ลูกากูเป็นติดอ่ะติดพี่ตู้ลูกากูอ่ะ ซ้อมมือซ้อมเมื่อไหร่พี่ปิงแจก member ทุกคนเออตลกแล้วแจกยังไงล่ะ <laughs> นานยังครับ stream ว่าจะหาซื้อหาโอ้โหพี่ได้ตั้งแต่มันมาแรกๆกับปีสปอร์ตไลท์อ่ะไม่รู้ว่ามันยังมีหรือเปล่านะไอ้รีวิวเนี่ยนานมากๆอ่ะสวัสดีคอกี้ครับและกี่คนติดตามครับเอ้ยเฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้โอ้ยปริญญาพัฒน์ขอบคุณมากครับอ๋อนี่แหละ มันแพงอยู่แต่มันออกมาบวกเจ็ดไงมันเลยไม่ค่อยแพงมากครับแล้วเป็นปีแคปครับโปรตุเกสครับ โอ้โหมา อืมกลางรับโปรตุเกส ดานิโลครับดานิโลเปเรล่านะครับก็โอเคอยู่หรอกมั้งครับ เอาละเหลืออยู่สองใบเน้นๆแล้วเนี่ยคันโตน่ามันอารมณ์เหมือนเบนเซม่าเล่นยากนิดนึงอ่ะ วันนี้ผมเกลือพาร์ทจัดเลยอ่ะใครมีอะไรระบายมาเลยระบายมาเลยเราคือเพื่อนกันเพราะตอนนี้คือเราเกลือเหมือนกันด้วยตอนนี้เห็นฟรีตลาดไงกลัวซื้อมาไม่เข้ามือเอาจริงมันคือมันราคามันเท่าไหร่เกือบแสนล้านไหมพี่ว่ามันมีตัวอื่นที่มันเก่งกว่ามันเออมีตัวอื่นที่มันแบบมันดีกว่าไงตัวอื่นที่มันดีกว่าได้ไหม แอล เอ็น ไปดู ไม่เคยได้เลย แอล เอ็น กับเขาเนี่ยโอ้โหหมดแล้วหมดกันแล้วอเลโอล่าใบสุดท้ายแล้วด้วย ผมอยากคุณติดตามด้วยจากนิกกี้เดอะคิดนะครับเออเด็กใหม่เติมพันคุ้มไหมพี่ปิงไม่คุ้มหรอก <laughs> ต่อให้เป็น ไอ ดี เก่า ไอ ดี ใหม่ก็อันนั้นเหมือนเดิมอันนี้กิจห้าปีหรือห้าทีสองนาทีดีกว่าเปิดมานี่หมดตังค์แล้ว <laughs> พี่ปิงเคยใช้โดไหมครับโดปีนั้นเหมือนจะไม่เคยใช้ครับโดปี ดับเบิลยู ซี กับปี บี ดับเบิลยู ซี ไม่เคยใช้แต่ว่าเคยโดนแบบคนเล่นด้วยยิงอยู่เหมือนกันครับเอาหน่อยเว้ย แอล เอ็น ว่ะ สองเท้าไม่จริงซีเตล่าใช่อ่ะ เอฟ เอ ครับโอ้โหเห็นประเทศมาก็ไม่รวยแล้ว <laughs> อเล็กซิสซานเชสดิ โอ้โหเอ้ยแสนกว่าล้านอยู่อเล็กซิสซานเชสเออก็นึกว่าจะไม่มีอะไรมาซะแล้วเออได้อยู่อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่อเล็กซิสได้อยู่ โอเค โอ้ได้อยู่ได้อยู่อเล็กซิสชิลี กำลังคิดอยู่เอ๊ะเป็นใครวะเออคุ้มแล้วคุ้มแล้ว <laughs> ถ้าแสนล้านมาเพราะเอาจริงมันออกยากเหมือนกันนะเนี่ยอเล็กซิสซานเชสโอ้โหแสนมาเว้ยโอ้ยดีใจกับปืนด้วยครับผมส่ง ไอ ดี ให้แล้วโอเคได้ครับอย่างจวดคือเอาจริงถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนคือฟีฟ่าออนไลน์สามแม่งเอาพูดหยาบๆคือมึงเติมห้าสิบบาทอ่ะมึงก็คุ้มแล้วอ่ะห้าสิบอ่ะคือคุ้มแล้วอ่ะแต่คือฟีฟ่าออนไลน์สี่คือไม่ได้เลยอ่ะคิวสองทำงานอีกแล้วเออใครเปิดไอดีที่สองอย่างนี้ตลอดเลยได้แล้วปกคลิปแน่รู้ใจรู้ใจเราอ่ะได้เงินรวมๆเท่าไหร่วะเนี่ยเงินประมาณ สองหมื่น อ่ะ สองโอ้โห ได้ประมาณ สองแสนหกพัน อ่ะเอออันนี้ได้เยอะนะพันห้าได้สองแสนหกพันแต่ว่าถ้าลูกากูเป็นบวกแปดเนี่ยยิ่งจะได้เยอะกว่านี้อีกด้วยนะครับเองก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับกิจกรรมครบรอบห้าปีนะเปิดมาสี่แพ็คอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันแพ็คที่ห้ากันต่อเลยครับผมดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ